สรยุทธเผยสาเหตุทำไมจู่ๆกรรมกรข่าวคุยนอกจอปลิวอีก วันที่ 7 มิถุนายน 2566 ในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอซึ่งมีเฮียสรยุทธจัดคู่กับน้องไบรท์พิชยทัน ตอนหนึ่งมีการเล่าเรื่องว่าเมื่อวานนี้รายการก็ปลิวอีกหนึ่งครั้ง คนดูไม่สามารถดูย้อนหลังได้ เนื่องจากติดลิขสิทธิ์กว่าจะกลับมาดูได้ก็คือช่วงค่ำแล้ว ส่วนสาเหตุก็คือมีการเปิดละครดวงใจอัคนีที่ณเดชน์คูกิมิยะกับยาย่าอุรัสยาเล่นด้วยกันครั้งแรก ก่อนที่ปัจจุบันทั้งคู่จะประกาศแต่งงานกัน กลายเป็นว่าละครของช่อง3ทำคลิปปลิวเอง แล้วพอกลับมาดูได้ทาง AI ของ YouTube ก็ตัดส่วนละครดังกล่าวออกไปแล้ว ทั้งนี้ทีมงานตะโกนมาบอกว่าเป็นเพราะเปิดเพลงประกอบละครเฮียสรยุทธก็ชี้หน้ากลับไปบอกว่า ไม่ต้องแก้ตัวเปิดช็อตละครทางทีมงานจึงบอกว่าแบบนี้จึงเป็นที่ช่องแน่ๆนอกจากนี้ยังมีอีกส่วนหนึ่งคือเมื่อวานมีการเชิญเอกราชเก่งทุกทางมาร่วมรายการ จึงมีการเปิดไฮไลท์ฟุตบอลประกอบไปด้วย อย่างไรก็ตามเมื่อมีการตรวจสอบรายการเมื่อวานนี้ พบว่า ยังมีการฉายคลิปละครดวงใจอัคนีอยู่ไม่ได้มีการตัดแต่อย่างใด